ไปดูเรื่องจำนำข้าวกันหน่อยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าหลังจากที่ปปช.ส่งสำนวนคดีไปให้อัยการสูงสุด
ค่ะ
เพื่อส่งฟ้องศาลฎีกา
อืม
อัยการบอกว่าหลักฐานไม่รัดกุมเลย
ครับ
ขอตั้งคณะกรรมการร่วมได้ไหมระหว่างอัยการกับทางปปช.ปปช.บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวนำเข้าที่ประชุมในวันที่ 9 กันยายนนี้
คืออัยการมีมติแล้วล่ะว่าตั้งอัยการตั้งคณะกรรมการร่วมกันระหว่างอัยการกับปปชนะครับอันนี้ก็แน่นอนแล้วก็มีเวลาดำเนินการ15
ยินดี ครับ
วัน ในส่วนของปปชก็บอกว่าไม่เป็นไรวันจันทร์เราประชุมปปชกันเนี่ยนะฮะก็จะเอาเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุม
ครับ ใช่ฮะ
แล้วก็จะดำเนินการตามนั้นนะครับ
ครับคุณปานเทพก็บอก
บางคนบอกว่าเอ๊ะปปชต้องเสียหน้าหรือเปล่าทำสำนวนอ่อนไม่รัดกุมไม่แน่นหนาพอเดี๋ยวคดีมันจะหลุดอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าทาง ประธานปปชก็บอกชัดเจนแล้วนะครับว่าไม่เป็นไรไม่ได้เสียหน้าอะไรหรอก
ครับ ก็บอกว่าหลักฐานที่ยื่นไปเนี่ยก็เยอะนะ
นะ
หลักฐานก็น่าจะรัดกุมดีคือปปช.เขามุ่งเน้นว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่
ครับไม่ได้มุ่งไปเรื่องของการทุจริตนะครับอันนี้เฉพาะในส่วนของนายกรัฐมนตรี
ของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ ใช่
ค่ะ
ครับ
คือละเลยรู้อยู่ว่าอาจจะเกิดช่องทางในการทุจริตเกิดขึ้นได้ปปช.ก็ทำหนังสือ ส่งสัญญาณเตือนไปยังรัฐบาลเนี่ยก็หลายครั้งหลายรอบด้วยกันนะแต่ว่า
ครับ
ทางรัฐบาลโดยคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวดูเหมือนว่าจะนิ่งเฉยไม่ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือสั่งยกเลิกทบทวนโครงการในทั้งหลายนี่นะฮะอันนี้ก็คือเอาข้อนี้ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ครับ
แต่ว่าที่เป็นประเด็นอยู่ก็คือว่าเหมือนกับว่าทางอัยการบอกว่า ทางปปช.อ้างถึงงานวิจัยของ TDRI แต่ว่าในเอกสารที่ส่งไปให้อัยการเนี่ย มีแต่ อะไรเขาเรียกว่าคล้ายๆเป็นบทนำ เป็นแค่บทนำเกริ่นนำแต่ว่ารายละเอียดของงานวิจัยทั้งเล่มเนี่ยไม่มี ทีนี้ก็ ทางปปช.ก็บอกว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะเป็นไปได้
ครับ
ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่า โดยปกติมันต้องส่งไปทั้งฉบับ หรือว่าทางอัยการยังอ่านไม่จบเพราะว่าเอกสารมันเยอะมาก
ค่ะ
นะหรือว่า อย่างมีคนมาตั้งข้อสงสัยนะครับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเนี่ยนะฮะซึ่งตามเรื่องข้าวมาตลอดบอก เอ๊ะมันตกหล่นตรงไหนหรือเปล่า ในช่วงระหว่างจากปปช.ที่ส่งไปยังอัยการเนี่ย
ครับ
ระหว่างเจ้าที่ส่งสำนวนไปให้เนี่ยมันหล่นตรงไหนหรือเปล่าไอ้งานวิจัยชิ้นเนี้ย
อืม
หรือว่าใครมีเจตนาทำให้หล่นตรงไหน
คือหลักฐานอยู่ที่ปปช.เนี่ยก็ดูครบดีแต่ระหว่างที่ส่งไปอัยการเนี่ยทำไมหลักฐานบางส่วนมันหายไป
นะฮะ
ดูไม่สมบูรณ์ขึ้นมา
นี่แหละก็เลยต้องตั้งกรรมการร่วมกันระหว่างอัยการกับทางปปช.
ครับ
เพื่อที่จะมาดูที่ว่าตรงไหนที่มันหล่นตรงไหนที่มันเคยมีแล้วมันหายไปเอาใส่เข้ามาใหม่ เขาบอกว่ามีประมาณทัก3 จุด 3 จุดที่ยังเป็นจุดอ่อนอยู่เนี่ยอาจจะ ต้องใส่เพิ่มเข้าไป หรือว่าต้องมีการสอบพยานเพิ่มเติมไหมเพื่อให้ข้อมูลหลักฐานเนี่ยมันครบถ้วนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะฮะ
ครับเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณวิชามหาคุณกรรมการและโฆษกปปชนะครับพูดถึงการที่อัยการสูงสุดเตรียมจะตั้งคณะกรรมการร่วมกันขึ้นมา
เพราะฉะนั้นผมเรียนยืนยันได้เลยว่า เราจับคดีทุจริตเนี่ยเราไม่มีการไปกลั่นแกล้งใครเป็นอันขาดนะ เราพยายามทำสำนวนเนี่ยนะเพื่อให้ได้พยานหลักฐานแล้วมีการเชื่อมโยงอย่างแท้จริง เราไม่สู้จะแปลกใจเท่าไหร่ที่เรื่องที่จะแถลงต่อไปในเรื่องของอัยการที่ท่าน บอกว่าพยานหลักฐานยังไม่พออย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยนะเพราะท่านยังไม่เห็นข้อมูลที่อยู่ในมือของเราที่ว่าในการเชื่อมโยงอย่างที่ว่าเนี่ยให้เห็นภาพชัดเจน แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะเราก็เห็นใจ ท่าน อัยการสูงสุด เพราะว่าขณะนี้เนี่ยสถานะท่านงอนแง่นมาก เราจะเห็นได้เลยว่าจากอัยการสูงสุดคนที่แล้วเนี่ย <coughs> ถูกปลดกลางอากาศนะฮะ จาก โทรทัศน์ ผมก็ดูจากโทรทัศน์นะฮะ ตอน 2 ทุ่มใช่ไหมท่านอาจารย์ประสาท นะครับ มันน่าเห็นใจไหมครับท่าน อย่าไปรุกเร้าท่านมากเลยน่าเห็นใจท่านจริงๆนะครับความจำเป็นจำใจความอะไรต่ออะไรนะฮะที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ เราในฐานะกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะฮะเราได้แต่ต้องแสดงมุทิตาจิตนะครับ